สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ NaNa Tech ช่องสำหรับคนรักเทคโนโลยีและ gadget นะคะ พบกันอีกครั้งกับคลิปนี้นะคะ กับส่งท้ายปี 2018 กับ 10 มือถือเปิดตัวใหม่ประจำเดือนธันวาคม 2018 มีมือถือรุ่นใหม่นะคะ เปิดตัวรุ่นไหนบ้าง มือถือใหม่ปลายปี 2018 นั้นมีรุ่นไหนเด็ด รุ่นไหนโดน ถ้าอยากรู้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง NaNa Tech กันด้วยนะคะ พร้อมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะ OnePlus เปิดตัวโทรศัพท์มือถือใหม่อีกรุ่นนะคะ กับ OnePlus 6T McLaren Edition มือถือรุ่นพิเศษที่ทาง OnePlus ร่วมกับ McLaren บริษัทผลิตรถสปอร์ตสัญชาติอังกฤษ มาพร้อมดีไซน์สวยอย่างมีสไตล์ด้วยแถบสีส้มด้านข้าง ตัวเครื่องและฝาหลังนะคะ Kevlar พร้อมโลโก้ McLaren สุดเท่ ส่วนด้านสเปคบางส่วนนะคะ เหมือนกับ OnePlus 6T รุ่นปกติ โดยรุ่นนี้มีแรมถึง 10 GB และระบบชาร์จแบบใหม่นะคะ ที่เรียกว่า Warp Charge 30 วัตต์ที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ 50% ใช้เวลาเพียงแค่ 20 นาที นอกจากนี้นะคะ ภายในตัวกล่องยังแถมเรื่องราวที่เกี่ยวกับแบรนด์ McLaren มาให้อีกด้วย ราคาประมาณ 22,900 บาท และอีกรุ่นนะคะ เป็นโทรศัพท์มือถือจากแบรนด์หัวเว่ยกับหัวเว่ยโนวา4หัวเว่ยสานต่อความสำเร็จจากหัวเว่ยโนวา3เปิดตัวหัวเว่ยโนวา4มือถือซีรีส์โนวารุ่นใหม่ ส่งท้ายปี 2018 ด้วยการอัปเกรดที่ดีขึ้นกว่าเดิม ทั้งกล้องและสเปค โดยไฮไลท์ของรุ่นนี้นะคะ อยู่ที่กล้องหลังมีถึง 3 เลนส์ พร้อมกับความละเอียดสูงสุดถึง 48 ล้านพิกเซล และยังใช้เซ็นเซอร์ IMX 586 รุ่นใหม่ของ Sony อีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นมือถือรุ่นแรกของโลกที่มีกล้องความละเอียดสูงขนาดนี้ ด้านสเปคนะคะ ใช้หน้าจอขนาด 6.4 นิ้ว ความละเอียดแบบ Full HD Plus ไม่มีรอยแหว่ง แต่เจาะรูฝังกล้องนะคะ ลงในหน้าจอแทน สัดส่วนของขนาดจอและขนาดเครื่องคิดเป็น 91.8% ใช้ CPU Kirin 970 พร้อม GPU Turbo 2.0 RAM 8 GB หน่วยความจำ 128 GB รันบนระบบ Android 9.0 Pie ครอบทับด้วย EMUI 9.0.1 มีสแกนลายนิ้วมือด้านหลัง ตัวเครื่องลายเฉดสีสวยงามด้วยวัสดุกระจก 3D และแบตเตอรี่ 3,750 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว ราคาประมาณ 14,900 บาท และโทรศัพท์มือถืออีกรุ่นนะคะ จากแบรนด์ vivo กับ vivo Y91i มือถือราคาประหยัดซีรีส์ Y มีสเปคบางส่วนคล้ายกับ vivo Y93s แตกต่างกันที่แรมและหน่วยความจำ สำหรับ vivo Y91i นะคะ มาพร้อมหน้าจอแบบ Halo Full View Display ขนาด 6.22 นิ้ว พื้นที่หน้าจอสูงถึง 8.6% ใช้ CPU MediaTek MT6762R หรือ Helio P22 RAM 2 GB หน่วยความจำ 16 GB รองรับ Micro SD รันบนระบบ Android 8.1 Oreo ครอบทับด้วย Funtouch OS 4.5 กล้องหลังคู่ 13+2 ล้านพิกเซล พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะนะคะ ช่วยให้สามารถถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอ ได้ราวกับมืออาชีพกันเลยทีเดียว กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล มี AI Face Beauty ที่จะช่วยวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ และปรับแต่งให้เหมาะสมกับผู้ใช้งานมากที่สุด รองรับการปลดล็อกด้วยใบหน้าหรือ Face Wake สแกนลายนิ้วมือ และแบตเตอรี่ 4,030 มิลลิแอมป์ราคา 4,999 บาท และมือถือรุ่นใหม่อีกรุ่นนะคะ ยังเป็นโทรศัพท์มือถือจากแบรนด์ vivo กับ vivo Y93s มือถือราคาประหยัดซีรีส์ Y อีกรุ่น โดยรุ่นนี้อัปเกรดสเปคมาจาก vivo Y93 เปลี่ยน CPU พร้อมกับเพิ่มหน่วยความจำให้เยอะขึ้น โดยเปลี่ยน CPU จาก Snapdragon 439 เป็น MediaTek MT 6762 และหน่วยความจำจากเดิมนะคะ 64 GB เป็น 128 GB ส่วนสเปคอื่นๆ ยังคงเหมือนเดิมค่ะ มาพร้อมหน้าจอขนาด 6.2 นิ้ว ความละเอียด HD+ 19:9 รอยบากทรงหยดน้ำหรือ Water Drop RAM 4 GB รันบนระบบ Android 8.1 Oreo ครอบทับด้วย Funtouch OS 4.5 กล้องหลังคู่ 13+2 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล รองรับการปลดล็อกด้วยใบหน้าหรือ Face Wake แต่จะไม่มีสแกนลายนิ้วมือค่ะ แบตเตอรี่ 4,030 มิลลิแอมป์ราคาประมาณ 8,000 บาท ใครที่ชอบมือถือสุดแปลกแหวกแนวแบบล้ำๆนะคะ ต้องไม่พลาด vivo Nex Dual Display มือถือ Nex รุ่นใหม่ ส่งท้ายปี 2018 มาพร้อมหน้าจอทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ โดยหน้าจอด้านหน้านั้นมีขนาด 6.39 นิ้วแบบ Super AMOLED ความละเอียดแบบ Full HD Plus อัตราส่วน 19.5 ต่อ 9 คิดเป็นสัดส่วนการใช้งาน 91.63% ส่วนหน้าจอที่ 2 นะคะ ด้านหลังมีขนาด 5.49 นิ้ว ความละเอียดแบบ Full HD อัตราส่วน 16 ต่อ 9 โดยความพิเศษของหน้าจอด้านหลังนะคะ ใช้สำหรับควบคุมการเล่นเกมต่างๆ ด้านสเปคนะคะ ใช้ CPU Snapdragon 845 RAM 10 GB รันบนระบบ Android 9.0 Pie ครอบทับด้วย Funtouch OS 4.5 กล้องหลัง 3 เลนส์ โดยตัวแรกนะคะมีความละเอียด 12 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Sony IMX 363 และกันสั่น 4 แกน กล้องตัวที่ 2 นะคะ 2 ล้านพิกเซล เป็นกล้อง Night Vision มีขนาดพิกเซล 2.9 และกล้องตัวที่ 3 เป็นกล้องที่มีชื่อเรียกว่า Time of Flight หรือ TOF 3D ใช้สำหรับตรวจจับภาพวัตถุเกี่ยวกับความลึกแบบ 3D มีความแม่นยำสูงนะคะ โดยใช้การวัดแสงผ่านแสงอินฟราเรดกว่า 300,000 จุด ราคาประมาณ 13,800 บาท หัวเว่ยเปิดตัวมือถือใหม่เช่นกันอีกรุ่นค่ะ กับหัวเว่ย Enjoy 9 มือถือซีรีส์เดียวกับหัวเว่ย Enjoy 9 Plus แต่เป็นรุ่นลดสเปคนะคะ มาพร้อมหน้าจอขนาด 6.26 นิ้ว ความละเอียด HD+ หน้าจอทรงหยดน้ำแบบ Water Drop Notch ใช้ CPU Octa Core Snapdragon 450 แรมสูงสุด 4 GB กล้องหลังคู่ 13 บวก 2 ล้านพิกเซล รองรับ AI Scene Detection และกล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล พร้อมแบตเตอรี่ความจุ 4,000 มิลลิแอมป์วัสดุตัวเครื่องด้านหลังเป็นกระจก แต่จะไม่มีสแกนลายนิ้วมือค่ะ ใช้การปลดล็อกด้วยใบหน้าแทน ราคาประมาณ 4,790 บาท มือถือเปิดตัวใหม่จากแบรนด์ Samsung ที่น่าใช้อีกรุ่นนะคะ กับ Samsung Galaxy A8s มือถือรุ่นแรกของ Samsung ที่มาพร้อมหน้าจอแบบ Infinity O ซึ่งเป็นการเจาะรูไว้ที่มุมหน้าจอเพื่อฝังกล้องหน้าลงไปทำให้ไม่ต้องมีติ่งหรือขอบหน้าจอด้านบนค่ะ ได้หน้าจอแบบเต็มๆไร้ขอบ โดยหน้าจอจะมีขนาด 6.4 นิ้ว ความละเอียด 2340 คูณ 1080 พิกเซล อัตราส่วน 19.5 ต่อ 9 ขนาดรูนะคะ กล้องมุมจอ 6.7 มม ด้านสเปคของ Samsung Galaxy A8s ประกอบด้วย CPU Snapdragon 710 RAM 6 และ 8 GB หน่วยความจำนะคะ 128 GB รองรับ microSD สูงสุด 512 GB แบตเตอรี่ 3,400 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว และรันบนระบบ Android 8.1 Oreo สำหรับกล้องหลังนะคะจะมี 3 เลนส์ได้แก่เลนส์หลัก 24 ล้านพิกเซล ค่า f 1.7 และเลนส์ telephoto 10 ล้านพิกเซล ค่า f 2.4 และเลนส์สำหรับจับระยะความลึก 5 ล้านพิกเซล ค่า f 2.2 ส่วนกล้องหน้า 24 ล้านพิกเซล ค่า f 2.0 ค่ะ ราคายังไม่เปิดเผยค่ะ มาดูโทรศัพท์มือถือจากแบรนด์ ASUS กันบ้างนะคะ กับ ASUS Zenfone Max Pro M2 มือถือระดับกลาง แบตเตอรี่อึด ที่อัปเกรดสเปคจาก Zenfone Max Pro M1 ปรับโฉมดีไซน์สวยงามกว่าเดิม และยังคงคอนเซปต์มือถือที่มีแบตเตอรี่อึดเหมือนเดิม มาพร้อมหน้าจอขนาด 6.3 นิ้ว ความละเอียดแบบ Full HD Plus อัตราส่วน 19:9 กระจก Corning Gorilla Glass 6 CPU Snapdragon 660 RAM 4 และ 6 GB หน่วยความจำ 64 และ 128 GB รันบนระบบ Android 8.1 Oreo แบบ Pure Android กล้องหลังคู่ 12.5 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 13 ล้านพิกเซล พร้อม LED Flash วัสดุตัวเครื่องนะคะ ด้านหลังเป็นกระจก กรอบอลูมิเนียม มีสแกนลายนิ้วมือด้านหลังเครื่อง และแบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์ใช้งานต่อเนื่อง 2 วัน และรองรับชาร์จเร็วสำหรับราคารุ่นนี้นะคะ ราคา 6,990 บาท แรม 4 GB และรอม 64 GB ราคา 1,990 บาท แรม 6 GB และรอม 64 GB ค่ะ HTC Desire 12S มือถือระดับเริ่มต้นนะคะที่ออกมาคั่นระหว่าง HTC Desire 12 และ HTC Desire 12 Plus สเปคไม่สูงมาก ดีไซน์ตัวเครื่องสีสันแบบ Two Tone มาพร้อมหน้าจอขนาด 5.7 นิ้ว ความละเอียด HD+ อัตราส่วน 18:9 CPU Snapdragon 435 RAM 3 และ 4 GB รันบนระบบ Android 8.1 Oreo ครอบทับด้วย HTC Sense UI กล้องหลังนะคะ และกล้องหน้าเท่ากันที่ 13 ล้านพิกเซล และมี LED flash ทั้งคู่ ด้านหลังมีสแกนลายนิ้วมือพร้อมแบตเตอรี่ 3,075 มิลลิแอมป์ราคาประมาณ 6,390 บาท และโทรศัพท์มือถือรุ่นสุดท้ายที่จะพูดถึงนะคะ เป็นโทรศัพท์มือถือจากแบรนด์นูเบียกับ Nubia Red Magic Mar มือถือ gaming รุ่นที่ 2 ของค่ายนะคะ สานต่อความสำเร็จจาก Nubia Red Magic โดยรุ่นนี้อัปเกรดสเปคใหม่ เปลี่ยน CPU เป็น Snapdragon 845 เพิ่มแรมสูงสุด 10 GB หน้าจอ 6 นิ้วความละเอียดแบบ Full HD+ อัตราส่วน 18:9 แรม 6 และ 8 และ 10 GB ระบบระบายความร้อนด้วยของเหลว และระบายความร้อนด้วยอากาศ เพื่อลดอุณหภูมิได้ถึง 12.3 องศา และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของ CPU ได้ถึง 70% รันบนระบบ Android 9.0 Oreo ครอบทับด้วย Red Magic OS กล้องหลัง 16 ล้านพิกเซล ค่า f 1.8 แบบ PDAF รองรับ AI กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล และรองรับการปลดล็อกด้วยใบหน้าค่ะ ราคา 12,900 บาท อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจาก NaNaTech นะคะ